สวัสดีครับด okay. like. mm ี่รักเราทุกงนทางสื่อช่อง JUEN Channel e n e r g เ Energy Boost b o o t b o o t ก็ไม่ทราบผมเหรอ n e r วันนี้เรามารีแอคกันอีกแล้วนะคะกับเพลงที่มีชื่อว่าอะไรคะบอสชื่อว่า For Eve ครับไม่ใช่ชช่ชื่อเพลงว่าอะไรคะชื่อว่าอ่านสิ Situation Situation อ่านว่าอะไร Situationship Situationship ไง Situationship อ่าถูกต้อง แปลว่าเป็นสถานการณ oh <my> ์สถานการณ์อะไรสักอย่างเนีะ่ะสถานการณ์อ่ะซิตเอชั่นอ่ะโอเคได้งนะั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เอ็มวีจะเป็นไงนะคะที่ถ่ายที่ญี่ปุ่นป่ะเนี่ยเพิ<า>่มเสียงนหน่ารักอ่ะอุ้ยชอบเล็บอ่ะอุ้ยถ่ายที่ญี่ปุ่นจริงด้วยอ่ะทุกคนสวยมากอ่ะเลยไปถ่ายเอ็มวีที่ญี่ปุ่นป้องปะเลยนะนเ ไม่เพราะนะไม่สวยเละเดี๋ยวเขาถ่ายที่ไทยหรือเปล่าญี่ปุ่นแต่วเหมือนญี่ปุ่นแล้วอาจจะแห่กรุงเทพก็ได้นะเดี๋ยวน้องไม่ถ่ายตอนเซ็นแบล็กโคนี่ะแต่แบี๋ยแไ็คไปบล็กโคแล้วน้องก็ถ่ายไปด้วย ต้องมีโอกาสแล้อวอาจจะใช้ก็ได้นะเพราะน้องผูไ้ไป็นจะไปเท์โชมาเกิดตัดไวอยู่นะสวยมากใช่คือแบบมุดน,น่ารักสดใสอ่ะ ฟังฟังระออกอ่ะนี่ออกไหมสวยอ่ะสวยสวยเว้ยปุ่นสวยเลยอ่ะมีแอมีคนแอบถายด้วยื่อก้ช่้หรออันนี้ตัวนี้ขะบรบอไปเคยไปญี่ปุ่นไหมเนี่ยยังไม่เคยเลยอันนี้เลย เตบางคร้เ้แบบนี้ได้ไมดเพลงอะไรับเนี้ยเท่มากอ่ะเือแต่โมเดลโทนสวยมากเลยอโมเดิโทนดีมากจริงบอท เดี๋ยวจบแล้วคูนมากอ่ะอ้ยคูนเนี้ยชอบมากเพราะว่ามูดเขาดูสดใสแล้วก็ภาพสวยเอ็มวีสวยแล้วก็เพลงฟังคือแบบสบายสบายอ่ะซึ่งวันนี้เราได้เกียรตินะฮะจากโคโลกาเฟอร์เพลงนี้มาร่วมรายการด้วยวันนี้นะฮะอีกแล้วอ๋อนี่ด้วยนะครับไม่ใช่เป็นโคโลการเตอร์ครับเดี๋ยวก ເດີ້ນີ້ເດີ້ລາກວ່າເດີ້ເດີ ก็คือจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง MV วีที่แบบมีคุณภาพอีกแล้วทุกคนคือผมมือให้เลยคือชอบชอบเลยเพราะว่าได้เห็นญี่ปุ่นอันนี้คือญี่ปุ่นเราจําได้ไงเราไปกันมาแล้วในมูทในมุมที่ว่าแบบอุ้ยรู้สึกใสอย่ะเสื้ออันนี้บอกเลยว่าพูดในโทนอ่ะสวยแล้วก็แบบภาพเอ้ยอะไรเอ้ยคือดีมากแล้วก็ตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ดีเพลงก็ดีมากคือเพลงมีความแบบน่ารักอ่ะพูดไม่ถูกกันแต่ว่าคือน่ารักเออถ้าในมุมเราอ่ะเราชอบนะุกคนเออคนอื่นความคิดเห็นอย่างไงก็ก็ก็ลองไปดูกันนะ ะะแล้วก็<ต>ฝากอคอมเมนต์ด้วยนะฮะยังไงที่อชอบคลิปแบบนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ<ช>แล้วก็ยังไงก็ฝากคอมเมนต์นิดนึงว่าอยากให้แบบรีแอคอะไร<ช>อาจจะอยากให้รีแอคตัวเราเองที่รีแอคคนอื่นก็ได้ <c oughs> ฮะได้อ่าโอเคใครก็ฝากติดตามด้วยฮะเ <c oughs> จอก,กันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย